Good morning student. Good morning ค่ะ Good morning. Morning ค่ะ How are you today? I am happy. Are you? I am. I am happy. Okay ค่ะ What day is today? Today is Tuesday. The 14. o h o y โอ้มันไม่เป็นไเื่อวแล้ว o u t i n e โฟทีนโฟทีนโฟทีนโฟทีีนนท one 100ีนโฟทนทีนนโนโ อปิดไมค์หักคะแนน เท uh ่าที่ผมได้บอกเท่าที่ไปเท่าที่ซื้อเท่าที่ช็อปปิ้งเว็บส่วนเอกที่นั่งที่ดีที่สุดวันที่สามสิบแปดวันวันที่สองวันที่สามวันวันที่สี่ โฟตี้เม็ดไม่ไม่โฟตี้โฟตี้สี่สิบโฟตี้วันสี่สิบี้สี่สิบสองโีสี่สิบสามโฟตีีสี่สิบสี่ีสี่สิบาโฟีสี่สิบีสี่สิบเจ็ดโฟตี้โฟตี้สี่สิบแปดโฟตี้น่สี่สิบเก้าไม่มีเพิ่สิบี่ีสิบ เลขหนึ่นย่ทนสิบสองคสนสิบแปดร์อัี่ติ๊กไฟท่คนที่หนึ่งท่าท่าส9่เจ็ดสิบแปดติ๊กหนึเ้กส่ี่

ีนอะไรจ็ด

91 92 93 94 95 96 97 98 99 100ะโอเคเกือบไม่รอดนะคะลืมแล้วว่าภาษาอังกฤษของตัวเลขคืออะไรบ้างนะคะอยู่บ้านนานใช่ไหม

สิบสามสิบสี่สิบห้าสิหสิเจสบแปสิบเก้าแต่อะไรที่ลงท้ายด้วยตี้เทอร์ตี้โฟร์ตี้ฟิฟตี้ซิกตี้เวี้อตีไนีเกไม่มี <30. S 1> นะคะอันนั้นคือยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะคะ <30. S 1> อ่ะ <30. S 1> โอเค เรามาต่อนะคะแบบฝึงหัดคณิตศาสตร์หน้าที่110 110้อยสิบให้เสร็จก่อนนะคะ110คนที่ยังไม่เสร็จก็มีข้อที่5นะคะหรือใครเสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วมอร์นิ่งไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องก่อกวนจะเรียนแล้วนะคะ มีใครทำเสร็จแล้วบ้างหน้าที่หนึ่งร้อยสิบให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะเปิดไว้รอทิเชอร์เลยนะคะ I'm right. เตรียมมาหรือ,อยังยังเ <Yeah. S 1> ตรียมแล้วนะคะไปต่อกันเลยข้อที่ห้า เห็นนะคะอ่ะเห็นก็ได้ไม่ก็ได้ค่ะเห็นค่ะเราจะไปต่อกันที่ข้อห้านะคะคุณขวัญอ่านโจทย์ค่ะร้านค้าขายผ้าราคาเมตรเมตรลนะแปดสิบบาแม่ต้องการซื้อผ้ามาตัดชุดกับบ้องที่ลูก จากห้าเมตรแม่ต้องจ่ายเงินผ้าผ้ากี่บาทูถ้าราคาเมตรละ89ต้องการซื้อผ้ามาตัดชุดกระโปรง4.25เมตรต้องจ่ายเงินกี่บาทเอาไปทำอะ,อะไรกันเอาไปคูณนะคะก็คือเอาราคาไปคูณกับจำนวนความยาวของผ้านะคะราคาก็คือ80 9นะคะคูณกับ4.25 น้ำอีกอะไรอีกฮะวิธีทำว่าตอาได้ยินเกี่ยนน้ำอิออองอแล้วทำไมพี่เชอบว,วิธีทำพี่เชอบเกีบยจินอุ้ยี่เชไม่ได้เนาะ มันอยู่ตัวเดียวกันค่ะสระอะกับทอทงทำไมประโยชน์สัญลักษณ์รักมันมีหลายตัวให่มันเด้งมันเด้งอ่าวิธีทำร้านขายผ้าราคาเม็ดละเม็ดละเท่าไหร่สี่จุดสค่าอเม็ดละแปดเา วิงอาตันยใหญ่หลวงแม่ต้องการซื้อผ <c inhos> ้ามาตัดช in ุดพี่กาฟิลไม่ตอบเช็เหรอกเว้ยพาลิควิดไม่เจอเลพี่เธอแล้วอีกอ่ะยังรักพี่กาฟิลกูไล่สรักเออคือแบบลูกผู้ข้าวค่นมาตัดชุด4.25เมตรนะคะ ก็งงว่าทำไมน้ำอิงรักคนที่แบบน้าเหมือนแพนเวลินอะไรเช่อนี้ต้องจ่ายเงินค่าผ้าสิ่งที่โจทย์อยากทราบว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่รู้ว่าถ้าเราเรียนนเต้ามันจะดีกว่าก็เอา89มาคูณกับ4.2นะคะ89คูณ4.2ได้เท่าไหร่คะ สี่จองห้าเท่ากับอ่าเท่ากับเท่าไรอืมกับหนึ่งหน่วยน้าปเ้าคูณสี่จุดสองหเท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดยี่สิบห้าใช่เท่ากับสามร้สิแป สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองห้านะคะสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองห้าบาทแสดงว่าแม่ต้องจ่ายเงินสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองห้าบาทนะคะ,ะเสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งข้อโอเคครัเชอรมัวแต่ยุ่งกับการทำอะไรไม่แกลอะไรอะไรก่อน เนี่ยทิเชอร์ไม่ใช่ไม่เขียนน่ะไม่ใช่คัดคัดอะไรเนี่ยคัดรอบจเอามาวางนี่ไงแต่ยังไม่เอามาวางเลยเนี่ยกระดาษอ่ะมันวางไม่ได้วางได้ไหมแล้วถ้าให้ทำในคอมทำได้ไหมได้ทำได้ก็ทำมาส่งในคอมอ่ะโอเคแล้วถ้าทิเชอร์สอนอย่างเงี้ยทิเชอร์เขียนน่ะแล้วหนูมาเรียนที่โรงเรียนไหมเรียนเออมา ดี๋ยวจะเขียนบนกระดานให้ดูแต่ตอนนี้มันออนไลน์มันออนไลน์มันเขียนไม่ได้มันสอนในคอมมันก็ต้องใช้ในคอมนะคะแค่เดี๋ยวพวกเราจะเอาโทรศัพท์ทำการส่งไเชื่อได้ถ้าทำได้ก็ทำได้ได้แล้วก็ต้องมาเขียนในในสมุดอีกไม่ต้องทำในโทรศัพท์ได้แล้วก็เอามาส่งมาเลยนะคะใ้่ อืมชอบชอบต่อปากต่อคำชอบอะไรเยอะแยอะอยากให้เขียนถ้าที่เชอร์ใช้เมาส์เขียนเนี่ยนักเรียนจะดูรู้เรื่องไหมอะไรที่มันมีมันอำนวยความสะดวกมันพิมพ์ได้ก็ทําสิคะโอ้หลอแหน้าจอไว้ค่ะอ่ะข้อหกต่อค่ะ,นนะคุณกิต้าอ่านโจทย์ค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มราคาแพ็คละ47.50บาทมีจำนวน3ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ละถุงราคา20บาทประมาณคับตอบเป็นทศนิยมสองตำบหน่งอะ,ะเะอะ้าให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มราคาแพ็คละ47.50บาทมีจำนวน3ถุง น้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ละถุงราคากี่บาทซึ่งเราจะต้องเอามาเฉลี่ยต่อถุงว่าหนึ่งถุงจะราคากี่บาทเพราะฉะนั้นข้อนี้เอามาหารหารถูกต้องค่ะมีสคนก็เอา47.50เป็นตัวตั้งนะคะ47.50ตั้งหารด้วยมีจำนวนกี่ถุง3ถุงนะคะเท่ากับ ใครที่เข้ามาทีหลังนะคะเปิดคณิตศาสตร์ไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะคะเชิญคะ่ะหนูขอปิดกล้องแล้วนะคะพี่เชิษวิธีทำเอาอะไรขึ้นตั้งก่อนคะวิธีทำเอา 4... จุดตรงโจทย์ปัญหาะคะ่ะตรงโจทย์เขียนโจทย์บรรทัดไหนก่อนคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มราคาแพีละสี่สิบเจ็ดจุดหาศูนย์บาทน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาผ้าปรับผ้านุ่มราคาแพียละสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์บาทจำนวนสามถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ละถุงนะคะ ห้าศูนย์บาทต่อไปก็คือมีจำนวนสามถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ละถุงนะคะสิ่งที่โจทย์ถาม ราคาก็เอาสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์นะคะหารได้สามจะได้เท่าไหร่คะสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์หารได้สามอ่ก็คือสามคูณอะไรได้สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์สามคูณสามเป็นยี่สิบสามเปยี่สิบสามเก้ายี่สิบสามสิบสามเราต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะสามคูณสิบสองได้สาม 3คูณสิได้36ถ้าตั้งหารนะคะ47.50หารด้วย3อันนี้สามารถหารไปได้ทีละตัวก็คือ3หาร4ก่อนได้นะคะซึ่ง3าคูณหได้3ลบกันก็จะเหลือ1ดึง7ลงมานะคะ3คูณอะไรได้16หรือ17มีใกล้เคียงไหมไม่มีมีแต่15ใช่ไหม สามหกสิบแปดสามคูณห้าได้สิบห้าใช่ไหมคะได้สิบห้าลบกันเหลือสองเมื่อเหลือสองแล้วผ่านจุดเติมจุดนะคะดึงห้าลงมาเป็นยี่สิบห้าสามคูณอะไรได้ยี่สิบห้าค่ะสามคูณเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่อ่าสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ลบกันเหลือหนึ่งดึงศูนย์ลงมาสามคูณสามได้เก้า ลบกันเหลือหนึ่งใช่ไหมคะมันก็จะลบกันไปก็จะเหลือหนึ่งได้สามได้เก้าลบกันไปเหลือหนึ่งอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวหารที่หารไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเราตอบเป็นสองตำแหน่งนะคะตามที่โจทย์กําหนดให้สองตำแหน่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะสิบห้าจุดแปดสามสิบห้าจุดแปดสามนะคะคาตอบคือสิบห้าจุดแปดสามบาท อันนี้ใส่ค่าประมาณนะคะประมาณเพราะว่ามันทําไมมันหารลงตัวไหมใช่อ่ามันหารไม่ลงตัวนะคะใส่เป็นเครื่องหมายประมาณประมาณสิบห้าจุดแปดสามบาทตอบ ข้อ5ก็หเรียบร้อยนะคะรีบเขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว เยอะค่ะขอยาไปเข้าข้องน้ำค่ะค่ะอ่เสร็จหรือ,อยังเสร็จแล้วค่ะมีใครยังไม่เสร็จข้อห้าข้อหกไหมคะ วันนี้เราเรียนไทยคาบสามใช่ไหมน้ำอิงส่งแล้วนะคะ แค่นี้เหรอคะใช่น่าจะทําแค่นี้เพราะว่าเลยประมาณสิบกวนาทีข้อเจ็ดข้อแปดน่าจะไม่ทันเพราะว่าข้อเจ็ดข้อแปดจะทำสองขั้นตอนนะคะเพราะว่ามีวงเล็บข้อเจ็ดข้อแปดเดี๋ยวเราเอาไว้ทำพรุ่งนี้นะคะมันต้องมีวงเล็บด้วย หลายขั้นตอนเดี๋ยวจะไม่เสร็จเดี๋ยวจะรีบเกอนไปเดี๋ยวไม่ได้ทำความเข้าใจนะคะเอาไว้สองข้อข้อห้าและข้อหกค่อยๆทำไปเพราะว่าแบบฝึกหัดเราก็ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมเน็ตไม่ดีเน็ตกระตุกอีกแล้วนักเรียนเห็นที่เชื่อไหมที่เชื่อค้างไหมฮัลโหล เาที่เชื่อหมายไปแล้วเหรออย่างๆเน็ตไม่ดีเน็ตหลุดคุณคันส่งแล้วคุณายส่งแล้ว,วกีตาร์ส่งแล้วมหมทุกนคนอะดักน,น็ตอ่ามีส่งมาสี่คนแล้วนะคะมีเรียนกี่คนวันนี้ห้าคน คุณคีมายูฟินิสเอ่อ Yes I am เสร็จแล้วโอเคเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะใช่ไหม <c oughs> เรามีเรียนกัน <c oughs> อ่าเดี๋ยวเขียนเขียนไปก่อนเลยได้ค่ะเขียนไปก่อนเลยได้ไม่เป็นไร <c oughs> เรามีเรียนด้วยกันอีกทีตอนคาบสามใช่ไหมคะค <c oughs> ่ะอ่าภาษาไทย แล้วก็คาบที่สามก็เตรียมหนังสือภาษาไทยขึ้นมาให้พร้อมนะคะ See you again next time ค่ะละคร,ครนังเก่าเลยอะ่ะ